ล่าสุดนี้เองทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับได้มีการคิดค้นยาน้ำเชื่อมฟาวิพิราเวียนะครับต้านเชื้อในเด็กตำรับแรกในไทยทีเดียวครับ นายแพทย์นิธิมหานนท์นะครับเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เปิดเผยว่าจากการระบาดของโควิด -19 นะครับทำให้ผู้ป่วยเด็กติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นขณะที่วัคซีนป้องกันโควิดยังไม่ได้รับการรับรองให้ใช้ในเด็กนะครับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จึงร่วมกับคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบริษัทเมดิก้าอินโนวาจำกัดได้พัฒนาแล้วก็คิดค้นสูตรตำรับยาน้ำเชื่อมฟาวิพิราเวียสำหรับผลิตในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับต้านเชื้อไวรัสโควิดสำหรับเด็กนะฮะแล้วก็ผู้ป่วยที่มีความลำบากในการกลืนเม็ดยาตำรับแรกในประเทศไทยนะครับซึ่งถ้าเกิดได้รับภายใน 4 วันหลังจากเริ่มมีอาการจะช่วยลดอาการหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลและลดอาการเสียชีวิตได้โดยคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและบริษัทเมดิก้าอินโนวาจะควบคุมการผลิตยาในโรงพยาบาลเพื่อให้กระบวนการผลิตได้มาตรฐานนะครับจากการให้ยาน้ำเชื่อมฟาวิพิราเวียแก่เด็กอายุ 8 เดือนถึง 5 ปีจำนวน 12 รายเนี่ยพบว่าตอบสนองต่อการรักษาได้ดีนะฮะไม่พบผลข้างเคียงร้ายแรงยาน้ำเชื่อมครั้งนี้นะครับที่ออกกันมาเนี่ยก็มีข้อดีนะฮะพร้อมใช้แล้วก็มีปริมาณยาคงที่เมื่อเทียบกับยาเม็ดบดละลายน้ำซึ่งละลายน้ำได้ไม่ดีนั่นเองครับอาจเกิดตะกอนทำให้ปริมาณยานั้นไม่แน่นอนแต่ยาน้ำเชื่อมมีข้อเสียก็คือปริมาตรยามากกว่ายาน้ำทั่วไปและมีข้อจำกัดที่ต้องให้แพทย์เป็นคนสั่งยาและติดตามอาการเท่านั้นนะครับไม่สามารถซื้อตามร้านขายยาได้เนื่องจากอาจเกิดผลข้างเคียงดังนั้นเองผู้ประสงค์ขอรับยาน้ำเชื่อมจากแพทย์นะครับสามารถติดต่อได้ทาง favipiravir.cra.ac.th และจะรับยาได้ภายใน 1 วันหลังจากลงทะเบียนครับปัจจุบันนี้สามารถจ่ายยาได้ประมาณ 100 รายต่อสัปดาห์ครับและอาจขยายไปผลิตในโรงพยาบาลอื่นเพื่อผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการโดยต้องผ่านการควบคุมคุณภาพครับ
ถือเป็นความก้าวหน้าทางด้านการแพทย์ของไทยนะคะ ในการที่จะเข้ามาช่วยต่อสู้กับวิกฤตโควิด -19 ในประเทศด้วยนะคะ